สื่อถึงไข่มดส้มถึงผักลำพูผักอีเลือด นี่เด้ไข่มดส้มก็ได้ แน่นๆไปเลยพี่น้อง โอ้ย งาม เอาตัวนี้ลงไปแล้วต้องขลนกันเด้อสักพักหนึ่งครับพี่น้องไข่มดส้มเด้อพี่น้องนี่เสิร์ฟลงไปแล้ว มีต้องยานแตะเด้อไข่มดส้มคือน้ำฮ้อนและแข็งแรง
ถึกปุ๊บก็คือเหนียวเลยแม่นบ่ครับ
แม่นลูกอันพริกก้นหม้อครับพี่น้องซ่ามีได้เด้ ล่นซ่าแน่พริกก้นหม้อเลยเด้ เข้าไปเลยมันจังเลยมาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโอ้ได้ฮอตเขียดอีจาบตรงยาตัวนึง
โอ้ย
โอ้ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ที่เราไปการเด้อเฒ่า
หัวไปการสิเลยหาเอาไป สุดยอดมาเด้อครับ แซ่บ